ครับพบกันอีกแล้วกับทีมงาน
สวัสดีครับ
INTREND Design อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่ครับ หรือ <laughs> ตะกี้เพิ่งบอก
สองร้อยเท่าไหร่
อ่า อี พี นี้ อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วเพื่อนๆอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเด็กใหม่รุ่นใหม่ไฟแรงขึ้นลูกใหม่ เราต้องเอาออกกล้องบ่อยหน่อยคือเอาขึ้นลูกใหม่ออกกล้องนิดนึงอ่าขึ้นลูกใหม่จะมาแทนนี่ไอ้พวกขึ้นลูก ขึ้นลูกเก่าขึ้นลูกเก่าอยู่ข้างหลังอ่าอันนี้ คนคนใหม่ไฟแรงวัยรุ่นใจร้อนอ่าตามหัวข้อเลยเพื่อนๆอ่าขยับเข้ามาหน่อยเดี๋ยวกล้องร้อน คือ วันนี้นะครับ เรื่องงานเราจะคุยนิดเดียวเราคุยไม่เยอะแต่เราจะคุย เรื่องอื่นนี่มันเยอะกว่าเรื่องงานอ่าพอคุยเรื่องงานแล้วมันน่าเบื่อ นะเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยอยากฟัง ให้เห็นโอ้โหให้เห็นอันนี้หน่อยอันนี้เขาเรียก brand ambassador <laughs> รู้จักก็เปล่า brand ambassador ของ INTREND Design อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสมศักดิ์ครับ
อ้าวสมศักดิ์ด้วยมีชื่อชื่อในวงการไหมครับชื่ออะไรครับชื่อในวงการ
ตุ๋ยตอแหล
อ๋อตุ๋ยตอแหล เจจัดไปวันนี้ตามหัวข้อเลยนะครับคือเอาง่ายๆทำงานกับผมแล้วผมชอบห้ามนู่นห้ามนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว คือเหตุผลที่ห้ามเพราะอะไรครับช่วยบอกหน่อย
ของมันจะเสียหายได้ทำไม่ถูกเนี่ย
อ่า
อะไรที่ไม่รู้ให้ถามก่อน
อ่าเห็นไหมอันนี้ เริ่มเข้าแบบเริ่มเข้าเป็นการเป็นงานแล้วอย่าไป อย่าไปฟังเยอะเป็นการเป็นงานมันน่าเบื่ออ่าเราเอาอันดับแรกเลย อันดับแรกเลยที่ผมบอก ทางคุณตุ๋ยเอาไว้ว่า ห้ามอย่างแรกเลยคืออะไรครับในงานนี้ห้ามห้ามทำอ่าอันนี้เราคุยกันเรียบร้อยเตรียมไว้หมดแล้วเราซ้อมไว้อย่างดี ห้ามอะไรครับ ช็อต ห้ามอะไรครับอย่างแรกเลยค่อยๆคิดครับไม่ต้องรีบครับห้ามอะไรครับผมรู้สึกว่าผมพูดไปเยอะแล้ว ห้ามอะไรครับอย่างแรกช่วยช่วยคิดหน่อย ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้โหอันนี้เขาบอกเขาตื่นเต้น <laughs>
ลืมลืม
อะ
เอาเลยเลยนะกระซิบกระซิบกระซิบเลย
อะไร อ๋อมีกระติบบอกอ้าวบอกใบบอกกล้องช่างกล้องมึงบอกใบหน่อยได้อะไรวะ อ่ะ
ผู้การนะใช้
หูก็ไม่ค่อยได้ยินอีกโอ้โหได้ โอ้โหอันนี้คลื่นลูกใหม่ทำไมหูไม่ได้ยินได้ยังไงเนี่ยคลื่นลูกใหม่ก็ต้องหูตาที่ต้องกว้างไกลนะ เอาอันดับแรกข้อห้ามอันดับแรกคืออะไรครับ
ห้ามมันใช้พู่กันปลายบานให้มันใช้ปลายหุบลงมาจะได้ งานจะได้ไม่เป็นรอยมากขึ้น
อ่ ลูกๆหลานๆฟังไว้แล้วหัดทำตามนะครับเพราะว่างานคุณจะเสียหนึ่ง คุณใช้พู่กันเก่าอันนี้คือ basic แต่ว่าเราต้องบอก basic เข้าไปนะครับก็คือเราบอกเป็นข้อห้ามเข้าไปข้อห้ามแรก อย่าใช้พู่กันเก่า ถ้าใช้พู่กันเก่าหรือพู่กันแบบไม่สมประกอบเวลาเราทางานเก็บงานงานมันจะเป็นยังไงครับ
งานมันจะเสียเลอะเทอะไป
อ่าอมิตรพุทธ อ้าวข้อที่สองมันมีหลายข้อนะอ่าข้อที่สองครับคืออะไรครับช่วยบอกหน่อยอ่ากล้องบอกใบ้ได้ไม่มีปัญหา เช็ดอะไรเช็ดอะไรยังไง
เช็ดเลยเช็ดเช็ด
<laughs> อ้าวยังไงครับ
เวลาเช็ดให้ใช้น้ำยาของของเขาที่เช็ดได้โดยตรงถ้าไปใช้แบบน้ำยาอย่างอื่นหรือว่า แอลกอฮอล์หรือทินเนอร์อะไรเนี่ยของเขาจะเสีย
อ่า แล้วใช้อะไรในการเช็ดครับช่วยอธิบายหน่อยครับข้อห้ามห้ามใช้อะไรเช็ดแล้วก็ห้ามอะไรที่ห้ามใช้เช็ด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 อ่ามีอะไรบ้างครับช่วยบอกหน่อย
น้ำมันสนนี่ใช้ไม่ได้
ยังไงวะเนี่ยเราบอกใช้น้ำมันสนอันนี้เขาบอกไม่ใช้น้ำมันสนกูคุณจะบ้าแล้ว
อ๋อ
คือยังไงครับขออีกทีน้ำมันสนใช้ได้ไหมครับ
น้ำมันสนเนี่ยใช้ได้นะถ้าเป็นไปใช้น้ำมันอย่างอื่นที่ไม่ถูกต้องของจะเสียหายมันจะไม่อยู่มันจะลอกมันจะเสีย
อ่า โอเค แล้วอุปกรณ์ที่เราจะเอาไป จับแล้วเราไปถูกับเนี้ยกับอะคริลิกเนี่ยเราใช้อะไรเช็ดครับ
ต้องใช้ผ้านุ่มๆหรือสำลี
อ่ายังมีผ้านุ่มๆยังมีผ้านุ่มๆไม่ได้บอกเลยผ้านุ่มๆเนี่ยเอาให้บอกใหม่ครับให้ใช้อะไรเช็ดครับ
สำลี
อ่าโอเคใช้ผ้านุ่มๆแล้วมันจะเป็นยังไงครับช่วยอธิบาย
มันจะเป็นเส้นแล้วไปโดนของก็เสียอย่างเช่นอะคริลิกนี่โดนรอยไม่ได้เลย
อ่านี่ลูกๆหลานๆฟังไว้ เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงครับเขาบอกรอบเดียวเขาจำได้ทุกอย่างครับอ่าอันนี้ข้อสามแล้วข้อสี่อะไรครับอ้าวข้างกล้องบอกใบ้ดิ ข้างกล้องแม่งก็พอๆกันแหละชีวิต อ่าซิลิโคนยังไงอ่าหันมาดูหน่อยอ่ามา
ใช้ซิลิโคน จะติดกับเหล็กเนี่ย
อ่า
เราจะต้องติดให้ตัวที่ติดเนี่ยโดนกันด้วยไม่งั้นมันจะไม่อยู่ อย่างเช่นตัวเนี้ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยคือซิลิโคน
อ่า
ติดให้ติดให้แน่นฝาตัวนี้ที่เราปิดไว้เป็นการโฆษณามันจะได้แน่นติดกับผนังเหล็กของเรา
คล้ายๆนะดูแล้วคล้ายๆมคทายกเลย <laughs> เคยเป็นมคทายกมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
อ๋อมันดูแล้วเอ้ย ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ครั้งต่อไปเป็นมัคคทายกไปเลยแล้วกันอ่าแล้วโอเคแล้วถัดมาครับยังไงครับการติด ยังไงครับอ่าช่วยบอกใบ้หน่อยครับข้อห้ามข้อต่อไปครับคือยังไงครับช่วยบอกหน่อย
การห่อการห่อ
การห่อทำยังไงครับช่วยอธิบายครับ
การการห่อเนี่ยเราใช้ อะไรเบิ้ลนะ
โอ้โหอะไรเบิ้ลอะไรเบิ้ลโอ้ โหอะไรเบิ้ล bubble ครับอันนี้บอกไปวันนี้รอบที่สี่แล้วครับ bubble bubble ครับ
อ่าเราต้องใช้ bubble เนี่ยห่อให้เรียบร้อยก่อน
อ่าแล้วยังไงครับ
แล้วใช้ แล้วใช้กระดาษกาวที่เราเหลือใช้เนี่ยไอ้พวกกระดาษที่เราใช้เป็นโลโก้เนี่ยเอามาพัน
อ่า
ให้มันหัว กระดาษเนี่ยให้มัน เหลือเท่าไหร่ก็มาเข้ากับกระดาษตัวเล็กนี่ต่อกันต่อกันได้มันจะได้เป็น
ยังไงวะเนี่ยกระดาษตัวเล็ก
แน่น
คือ เอาง่ายๆข้อห้ามของผมเนี่ยผมไม่ได้พูดแบบนี้คนละเชื่อห่างเลยว่ะโอ้โห ไปคนละสายเลยอ่ะ ผมอ่ะห้ามเอาสติกเกอร์มาแปะกับ bubble โดยตรง
อ่า
ผมบอกว่าเอาสติกเกอร์เนี่ยพันเนี่ยเวลาพันเนี่ยให้พันอ้อมมาแล้วก็เอาสติกเกอร์มาแปะกับสติกเกอร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเหนื่อยมากเลยไลฟ์ครั้งนี้โอ้โห มีคนดูปะเนี่ย โอ้โหคนอ้าวเพื่อนๆสนใจ อันนี้เด็กสร้างเดี๋ยวทำงานกับผมปีนึงแล้วเดี๋ยวใครจะมาซื้อตัวผมขายให้ราคาถูกๆพูดเล่นเหมือนไอ้นี่ไงไอ้ฟุตบอลอ่ะอ่าอันนี้คือแบบหนึ่งปีคือแบบโอ้โห ไอ้นี่เลย โอเคนะครับแล้วอย่างอื่นมีอะไรจะเสนอแนะ
ลบ ครับ
บ้านไหมครับตอนนี้คนดู หกพัน กว่าคน
หกคน
<laughs> คือ วันนี้ผมจะไปซื้อกระมังแล้วครับผมจะไม่เอากระมังผมจะไม่ซักผ้าที่อ่างล้างจานแล้วนะครับใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
โอเคครับเมื่อคืนนี้แอบดูกล้องโหปั่นใหญ่เลยอ่างล้างจานเรา โอเคตามนี้นะครับเพื่อนๆก็นี่แหละเอาความเฮฮาไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาระ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเดี๋ยวเบื่อๆโอเคคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้ไปแล้วเอาเดี๋ยวบ๊ายบายเขาหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับไปแล้วเอาไป